ทุกคนของชิ้นนี้ทำเหมียวลังเลตั้งแต่แรกเลยค่ะว่าจะรีวิวหรือไม่รีวิวดีเรื่องมันมีอยู่ว่าทาง
ดี
Zolele ค่ะเขาก็ติดต่อมาว่าอยากให้คุณมะเหมี่ยวช่วยรีวิวจักรเย็บผ้ามินิตัวนี้ให้หน่อยพูดถึง
ถ้าพูด
Zolele เหมียวคิดว่าหลายๆคนก็คงจะรู้จักกันอยู่แล้วแหละสินค้าของเขาหลายๆตัวเนี่ยค่อนข้างติดตลาดใช้ในบ้านเหมียวหลายๆชิ้นก็เป็นแบรนด์
เพราะ ของ
Zolele แต่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่
ค่ะ
Zolele ค่ะแต่อยู่ที่เหมียวนี่แหละตอนแรกที่เหมียวย้ายกลับมาอยู่บ้านต่างจังหวัดใหม่ๆก็ไปซื้อจักรเย็บผ้ามินิคล้ายๆแบบนี้แหละค่ะมาใช้ว่าจะเอามาไว้ซ่อมผ้าเองไม่ต้องวิ่งไปหาร้านถึงในเมืองเครื่องนั้นที่เหมียวซื้อมาเนี่ยทำยังไงก็ใช้ไม่ได้ค่ะเย็บยังไงได้ก็ไม่ติดลงไปกับผ้าเหมือนเอาเข็มไปจิ้มผ้าเล่นเฉยๆ
คือตอน เหมียวก็ กะ แต่เครื่อง เย็บ เนี่ย
แล้วกางเกงตัวนี้หมดซื้อมาใหม่ๆเลยค่ะไม่ใส่เลยด้วยซ้ำแล้วความที่อยากจะลองจักรก็คือตัดขาเองเรียบร้อยก็เย็บไม่ได้ด้วยสุดท้ายก็คือกางเกงตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ค่ะก็เลยเป็นสาเหตุที่เหมียวไม่อยากจะรีวิวจักรเย็บผ้ามินิเลยคิดว่าตัวเองคงใช้ไม่เป็นจริงๆค่ะ Zolele เขาน่ารักมากนะคะทุกคนบอกกับเหมียวว่าคุณมะเหมียวลองเอาไปใช้ดูก่อนครับใช้ไม่ได้ใช้ไม่ดีไม่ต้องรีวิวแล้วทุกคนดูนะนี่คือผลงานของคนที่ไม่มีพื้นฐานเรื่องจักรเย็บผ้าเลยค่ะ
ยังไม่ได้ แล้ว นี่ เพราะ แต่ทาง เขาบอก ถ้า เนี่ย คือมัน
ใช้งานง่ายมากค่ะทุกคนได้ตะเข็บแบบไหนก็หมุนปุ่มปรับระดับไปที่เบอร์นั้นเดินเครื่องก็จะได้ตะเข็บสวยๆแบบนี้เลยค่ะนี่เลยค่ะกางเกงที่ตัดขามาปีกว่าแต่ไม่ได้เย็บสักทีสามารถเย็บได้ง่ายๆแล้วได้ตะเข็บสวยๆแบบนี้เลยค่ะคือจักรเย็บผ้ามินิของ
อยาก กด แล้ว วันนี้ สรุป
Zolele ตัวนี้ใช้ดีค่ะทุกคนแล้วใช้ง่ายด้วยของที่ควรมีติดบ้านมากๆเผื่อไว้ซ่อมผ้าเองเล็กๆน้อยๆไม่ต้องไปจ้างเขาเมื่อขอไปฝึกฝีมืออีกนิดนึงจะมาเย็บผ้าอวดใหม่นะ
เป็น เดี๋ยว แล้ว